11
128ครับ
เอาอะไรกันอ่ะ
27ครับ27
เยเคโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
เชี่ยอย่างเท่
นี่มันหัวกิ้งก่าสีดำนี่ว่ะ
104
เอาสีอะไรอะคะ
สีแดงสีแดง
78ครับ
เดี๋ยวหรือโจ๊กเกอร์เหรอ
โจ๊กเกอร์ไม่ได้
111ครับ
เดี๋ยวรอซื้อใหม่อีกรอบหนึง
122ครับ
สีแดงด้วยใช่ไหมต้องสีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่
123ครับ
อยากแหวกแนวก็เปลี่ยนได้แล้วแต่สิงโตอ่ะ
126จ้า
เท่สำหรับตัวเอง
เท่ป่ะว่าใส่หมวกได้แล้วพี่
ไม่ต้องพูด
61
121ครับ
แหมลองดูซิว่าเราจะโดนล้อว่าหน้ากากอะไรดีเราโดนล้อ
89ค่ะ
สีเงินมันสวย
ไอหน้าผี
สีดำเท่ว่ะ
หัวโลด
ใช่สีดำมันเท่
สีเทาก็สวย
สีดำเท่แต่มันมองไม่รู้ไง
เอาสีแดงใช่ไหมคะ
หรือไปตีใครเขาจำได้นะหน้ากากเปลี่ยนสีอ่ะ
เรียบร้อยสีแดง
มันไม่ผักอ่ะ
นี่แหละเฟี้ยว
119ค่ะ
เอาพี่ติ๊กพี่ติ๊กอยู่ไหนวะ
โอเค
เอาหน้ากากอะไรอ่ะสรุปเอาหน้ากากอะไรเนี่ย
อะไรนะ
สรุปเอาหน้ากากอะไรวะ
94ครับ
494 94
เชี่ยพอใส่หมวกแล้วอย่างเท่คาบุกิดูดิใส่หมวกแล้วอย่างเท่อะดูดิ
พี่แฟกดึงพี่ตูนดิพี่เลข137ครับ
ใส่หมวกแล้วอย่างเท่อะ
นี่ไงเท่ป่ะว่าใส่หมวก
ตัวหมวกแก๊ปป่ะดิดูหมวกแก๊ปดิหมวกสีขาวเนี่ยอย่างเท่
อาตีใส่หูฟังดูดิ
ถ้าสมัย
เอาไป
62ครับ
ไปตีเลข94พี่
สรุป94นะ
ใช่ใช่ครับ94
ไปซื้อเลยครับไปซื้อเลยไปเสร็จครับ
พี่ตูนไปเอาตังค์ก่อนก็ได้พี่ไปเอาตังค์
ไม่กดตัวทีแล้วใส่ยังครับ
แล้วทำไมคนนี้หมวกสีดำอ่ะ
อ๋อมันเซ็ตไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับไม่เป็นไร
แดงแล้วครับพี่
ซื้อกระเป๋าเดินทางเลย
เท่ออก
ฮะ
ซื้อกระเป๋าเดินทางด้วย
94 94แล้วก็เลข94อันที่2
เย้เค
พี่ไปกดทิ้งไว้เลยนะพี่เอาตังค์แล้วพี่ก็ไปซื้อไว้เลย แล้วพี่ค่อยออกเข้าใหม่
ใส่แว่นอะคาบุกิใส่แว่นอะ
บอสไอ้บอสอยู่ไหนวะไอ้กล้วยบอกคิดถึงไอ้กล้วยบอกคิดถึงชื่อกล้วยอ่ะ
เสร็จหมดแล้วนะ
แป๊บนึงยังมีเหลือคนนึงตรงนั้น
อ๋อผิดไม่ได้ชื่อบอสบอกบอสอ๋อโอเคโอเค
อย่าเปรี้ยวให้มากอย่าเปรี้ยวให้มาก
ไอ้มอสมึงจะทำเสียงแหลมได้ไหม
มอสไหนวะ เมื่อกี้มันเกวียน
ไอ้มอส ไอ้มอสไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่มอส
ไม่ได้วะ
เสียงใครอ่ะ
เต็มแล้ว เอาอันนั้นยังหัวโล้นอยู่เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ประตูเปิด
ประตู
บ้านแตก
บ้านแตกตะแหลกขาด
สวยแล้ว
บ้านแตก
ประตูดีประตูดี
เอ้ย
เฮ้ยประตูดี
มาใครปัดกระเด็นเลยอ่ะ
ประตูปิดแล้ว
ประตูตบกู
ประตูปิดแล้ว
โอ้ยประตูดันเอ้ย
เฮ้ย
ดูประตู
นี่มันคนไกลรับดีว่ะ
เฮ้ย
ดูประตูมันเล่นดูประตูมันเล่น
ก็เดี๋ยวบี
กระเด็นกระเด็นกระเด็น
คอยมันปิดสนิทแล้วพวกนั้นต้องวิ่งอ้อมบ้าน ไปดูน้ำวันนี้ผลมาแล้ว
อะไรนะครับ ที่มันเป็นหน้ากากผู้หญิง
เราต้องแต่งตัวน่ากลัวกว่านี้นะพี่เอเทนน่าจะเฟี้ยวเนาะ แบบใส่ฮู้ดอย่างเงี้ย
นี่ไง
ตายซะอ๋อไม่ใช่
ตายสามอ๋อไปกัน
บนตึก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 มีบนตึกมี
เหรอ
เอาดิเอาดิเอา
ไปดิ
ฆ่ามัน แป๊บนึงนะเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
บนตึกบนตึกหน้าสองตัว
น้องบอกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไปต้องเล่น
ไม่ได้เขียนในกระดาษ
แน่นอนอยู่นะ
Where are you now? Where are you now? จะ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 ตึงจะอาจะตึงจะจะจะเอ๊ะ Yes Where are you now? Where are you now? จะจะเอ๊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 ะจะจะ
สุดยอดไปเลยรอบยา
อย่างเงี้ยแต่รอบเบีย จะขอไหมนี่อะไรอะครับรอบเบีย จะ อาจจะตึงจะอาจจะตึงจะ
ตามเพิ่งลือไปเลย
ตามเพื่องลือไปเลยเพื่องลือไปแล้วนะไอ้รักรัก
อย่างเงียบสิ มันจะขอไม่ลีเลยอ่ะ
ตามเพื่อนเอาเบิ้ลท็อปไปนี่หน่อยสิอยากเต้นกับเบิ้ลท็อปจังเลย
ให้หน่อยครับ
ข้างล่างคนหนึ่งเลย
แต่แท้แดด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 แทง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 แต่แดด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 แทงแทงแทงแต่แต่แดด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 แดแต่แดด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 เฮ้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 แต่แดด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 แตงแตงแตวแตว คันหูแล้วไม่รู้เป็นอะไรจ้าเอาสำลีมาปังก็ไม่ให้จ้า คันเจียงคันอยู่ข้างในละคันหูทีไรละคนลุกทุกที อาบน้ำสาหัวลูบหัวเข้าหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี
เสียวแย่เลย
ตอนเป็นเด็กก็ไม่เคยคันเลยสักที พอเริ่มเป็นสาวได้สัก2-3 ปี ท็อปก็เริ่มมีอาการคันคลันแต่
สุดยอดไปเลยรอดเพีย
คันหูท็อปไม่รู้เป็นอะไรจ้าจ้าท็อปเอาสำลีมาปั่นก็ไม่ให้จ้าจ้า ท็อปคันเจี๊ยงคันอยู่ข้างในละคันหูที่ไรละท็อปคนลุกทุกที หากใครรักษาให้ท็อปหายได้จะเอาอะไรละยกให้ทันทีจ้าจ้า จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดีจ้า ท็อปยอมให้ฉีดตูดสัก5-6 ที ถ้ายาพี่เขาดีหูท็อปนี้ก็ง่ายครั้น แต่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 ตึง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 แต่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 จ้าจ้า จ้า เดี๋ยวก่อนนะเมียเล่นหรือเปล่าอันเนี้ยเดี๋ยวต้องถามก่อนนะ ฮัลโหลเมียเล่นหรือเปล่าตอบได้อันเนี้ยเอายาให้ตอบถ้าเมียเล่นโอ๊ยจะขอโทษอีก
ไม่คุยอะไรเหี้ย
ไม่ใช่เมีย ไม่ใช่เมียแล้วนะครับน้อง น้อง คือน้อง คือแบบ พี่ต้อง น้องต้องเรียนอีกกี่สำนักวะ ถึงแบบน้องจะทำอะไรพี่ได้อ่ะ โอ้ โอ้ คือน้องไม่สามารถ ทำอะไรพี่ได้เลยสักนิดอะแม้แต่เศษเสี้ยวขี้เล็บน้องก็ทำอะไรไม่ได้เลยพี่รู้สึกแบบปวดหัวว่า พี่อยากโดนอุ้มอยากโดนอุ้มอะ ตีอยากโดนอุ้มตีอยากโดนอุ้มอะไปนู่นอะอยากไปนู่นอะ น้องเอาพี่ไปดีด่ะ เออว่ะพี่ให้น้องไปเกิดหลายรอบพี่ไม่อยากจะชุบคือน้องแบบ คือไม่ควรค่าที่จะใช้ med kit ของพี่อะเอาง่ายๆแล้วเนี้ย med kit พี่ยังมีค่าไปชุบหมูอย่างเดียวชุบน้องอะเอาจริงๆพี่พูดจริงๆว่ะ พี่พูดจริงๆนะพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเท่าไหร่หรอกแต่คือ med kit พี่ชุบหมูดีกว่าชุบน้องอะชุบหมูมาฆ่าทิ้งแล้วมาทำเป็นหมูกระทะแต่น้องทำอะไรไม่ได้เลยอะทั้งตัวน้องอะ โอ้พี่งงว่ะ น้องช่วยทำตัวมันมีประโยชน์หน่อยดี น้องดักแล้วนะเนี่ยน้องดักพี่ขนาดนี้แต่น้องเอาพี่ไปไม่ได้อ่ะน้องเฟลอ่ะโอ้ พี่งงว่ะน้องเฟลจัดเลยอ่ะแล้วแบบโอ้โหเชยน้องจะทำอะไรได้วะ น้องได้แต่เอาเด็กมาจะแบบโอ้ พี่แบบไม่รู้จะพูดยังไงอะน้องพอจะเรียกเพื่อนมาเพิ่มได้ไหมอะก็แบบพกเม็ดคิดคนละ10 อันอาจจะแบบบางฟุกอาจได้พี่ได้ก็ได้นะจริงๆอะ พี่รู้สึก <laughs> พี่ ก็คือได้แค่เปิด เนี่ยเหรออ๋อ น้องคงอัดอั้นมานานแล้วเนาะ
เฮ้ยลูกพี่ผักชีมันมีเกาะด้วยมันแต่มันรูดไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเกาะมันรูดไม่ได้
เฮ้ยรอบหน้าขอซิงเกิลใหม่แล้วพี่ เอางึกงึกงักงักได้ไหมว่าชอบ
ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟอ่ะร้อนเป็นฟืนเป็นไฟอ่ะผมพูดเลย
เป่งเป่ง
โอ้พูด45 นาทีไม่ได้หยุดดีกว่า
พี่ซ้าย
โอ้พูดไก่ท็อปอ่ะ45 นาทีไม่ได้หยุดอ่ะ
เมื่อกี้โอซุ่มปุ๊บว่า เก็บได้หนึ่งศพ
ใช่หรอนี่โอมาตรงนี้ดีกว่าลมเหนือนี่มาแอบตรงนี้ดีกว่า
มันมาแน่ๆอ่ะมันจะมาฝั่งนู้นอ่ะพี่มันจะมาทางนู้นอ่ะทางสนอ่ะ
ไปอยู่พุ่มนั้น <laughs> รอดได้คำเดียวอ่ะ ไปคุยอะไรเหี้ยไปคุยอะไรสัตว์ไปคุยอะไรเหี้ยไปคุยอะไรเหี้ยพูดอยู่คำเดียวพูดไปอยู่คำเดียวมันเอามันไม่ได้ด่าเองด้วย <laughs> มันไม่ได้ด่าเองด้วย มันเลยเนี่ยก็คือแบบแบบ
อันนี้มันต้องปีนแล้วพี่นี่เราต้องตรงนู้นอ่ะแถวแถวต้นไม้อ่ะ
ไม่ปีนอัวแค่จะดูว่ามันมาให้มันวิ่งผ่านไป
อ๋อ
แล้วแค่อันนี้อารมณ์เหนือนอน กางเกงอ้วนเป็นกางเกงยีนอ้วนอยากเปลี่ยนกางเกงอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่เป็นกางเกงยีนอ่ะคือแม่งเห็นแล้วเนี่ยดูดี <coughs> โอ้ยเจ็บไอคอไอเลยวะ เดี๋ยวนะห้องมีแม่ไอ้บนอน
พุ่มนี้นี่ไหนที่ลือโดน
ว่าเบคครับ ครับเบคครับสิบ้าเราคุณโอ้ยพี่โจครับ414ดวงจะเค เอาใจไปเลยครับพี่ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณจากใจจริงครับพี่ชาย ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหน่ารักที่สุดเจริญสุขเจริญสุขนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะครับมีความสุขมากนะครับส่งอะไรมาขอคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ โอ้ยน่ารักจริงๆขอบคุณครับขอบคุณมากครับเริ่มครับ มันจะพูดยังไง
เราวงสองแล้วลูกพี่
เขาอยู่บ้านใต้ไม่ใช่เหรออาตี๋
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งไงนี่นะ
เขาอยู่ homeless
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งวิ่งมาแอบพุ่มเดียวกัน พอแอบพุ่มนี้แอบพุ่มนี้อะไรประมาณนี้เจ้าขากากเลยนะ เดี๋ยวบอกเฮ้ยอย่าออกไปที่แอบแล้วไอ้คนแอบแล้ว
คนที่จะไม่หนีไปไหนแม้ว่าเราจะทำผิด
ผลไม้
ก็คือตำรวจ
ฮะ
ไม่ว่าเราจะผิดสักกี่ครั้งเขายังไม่หนีไปไหน
ใช่
เพราะเขาเป็นตำรวจ
สุนทรภู่เป่าปี่ยกขาข้างไหน
จะเป็นไรอ่ะ
อ่ะก็ถามคำถามไงไอ้สัตว์เอ้ย
นึกว่าบ่นอะไรเออ
หรือไม่คิดจะตอบบ้างเหรอแห้งเลย ไอแสนมาหาหรืออยู่
เฮ้ยรู้ได้ไงอะรู้ได้ไงอะ
เป่าปี่ข้างไหนยกขาข้างไหน
พระสุนทรภู่อ่ะ พิษ
ยกจะยกแขนทำบ้าเลยเป่าปี่ใช้มือเป่า
สุนทรภู่ว่าหรือเป่าปี่อ่ะไม่เดี๋ยวพระอภัยนามี
หรือไม่หรือถามว่าเป่าปี่หรือเป็นหรือพูดเลยว่าสุนทรภู่เป่าปี่ยกขาข้างไหนนี่คือคำถามที่อ้วนต้องตอบ คือไม่ใช่เป็นต้องมาแก้ว่าสุนทรภู่ที่ไหนเป่าปี่เชี่ย
ก็คำตอบมันคือสุนทรภู่ไม่ได้เป่าปี่ไง
เฮ้ยน้อง
เงียบใส่ เงียบใส่
ออกมันออกมันหมวกแดงออกมัน
โอ้โห หัวยังแดงโอ้
โอ้ เจ๊บวยโอ้โหเจ๊บวยนั่ง อย่างเชื่อเลยว่านอนดิเจ๊ไปถ้ามันจะนั่งออกไป
นอนละนอนละนอนละ มันไม่เห็นนะ
ไม่เห็นส้นตีนดิ
นอนแล้ว
เมื่อวานในผลไม้อะไรไม่ว่าใครจะทำเท่าไหร่ก็ ผลไม้อะไรอะไรวะ ให้อภัยเสมอ อะไรผลไม้อะไรให้อภัยเสมอ มักโกรธ มักโกด มักโกดส้นตีนเลยมักโกดพ่อวะดิไอเวน มักโกดส้นตีนวะดิ เอาเดี๋ยวหาคำถามอีกดิ หาคำถามอีกดิ
หมาอะไรเข้าบ้านไม่ได้
หมาลืมกุญแจ
ผิด
หมาลงกร
ผิด
หมาล็อกไว้เหรอ
อ้าวเป็นเรื่องแล้วไง
ถูกเฉย
อ้าวใช่เหรอ หมาล็อกไว้เหรอ
หมาพันธุ์อะไรเข้าบ้านไม่ได้ ล็อกไว้เยอะ
เป็นไง IQ 200ผมว่าอยากจะคุยครับน้อง
คำถามว่ามันกระจอกเกินไปว่ะพี่
เอาคำถามมาดิเอาแบบคล้ายๆกับมะโกด
อาทิเราแกล้ง พี่เพียวกับพี่สิงโตปะ
เฮ้ยมา
ไหน ไหน
ฉันน่ะตรง
วงสองดิ
ไม่ใช่เพื่อนเรา
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่เพื่อนเรา
เออ
ที่เสื้อมันขาดอ่ะ
เฮ้ย
สักเอ้ยไปซัดเพื่อนเราแล้วไอ้เวน ผลละไม้อะไรไม่ตลก
มะโกด
ก็มันเฮ้ยมันมะกรูดมันเป็นผักหรือเป็นผลไม้วะ
ผลไม้เหรอ
ไม่ตลกเหรอ
ไม่ตลกเหรอ
กระทกลก
อะไรวะอะไรคือกระทกโลก
ตกลก บ้านไหน คิงบ้านไหนวะ
อัวรู้ละ ผลไม้อะไรไม่ตลกใช่ปะ
อืม
มะขาม
เป็นเรื่องแล้ว
เจ๊บวยอ่านแชทเจ๊บวยตาตินตะไนแบนเจ๊บวย
หายเลยอยู่ไหน
ทำไมวันนี้มีแต่คำถามง่ายๆวะ
มหาลัยอะไรเข้าประตูไม่ได้
ไม่อยากจะตอบเลย
ถ้าตอบสิ ถ้าตอบสิ
มหาลัยนี่ไง จุฬาไง
ทำไมอ่ะ
จุฬาลงกรณ์
น้องไปเรียนมาใหม่ไม่ได้ไม่ทัน
ไอ้เราเหลือหาคำถามมาเร็ว หาคำถามมาเร็ว
มีแต่มุกฮาฮา
มาโกด
ยัง
ไม่ใช่แล้ว
ยัง
นึกว่าตาย
เตรียมฮาเลย
เฮ้ยสตาร์วอลนะใครวะ
เพื่อนเรา
เตรียมฮาเลย
อ๋อ
เราแบบแกล้งพี่สิงโต <laughs> เราแกล้งพี่สิงโตกับพี่เพียวใช่ป่ะแบบแกล้งน่ารักน่ารักขำๆอ่ะ พาไปทะเลปุ๊บ แล้วแบบทะเลมันอบอ้าวใช่ป่ะ ให้พี่สิงโตกับพี่เพียวอ่ะขึ้นไปบนรถเปิดแอร์เย็นๆให้ แล้วแกล้งแบบขำๆอ่ะ เอาสิบล้อมาชน
เมื่อวานกูกินก๋วยเตี๋ยวโคตรอร่อยจริงๆ
ต้มยำปะอัวชอบต้มยำมากเลย
ใช่
จริงเดี๋ยวหรือมาเชียงใหม่โอ้ยพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยมาก
ไม่ฮาเหรอ โอ้ช่วงนี้ drop ไม่ได้
ไม่เข้าใจอ่ะ
แค่อะไรก็ไม่รู้ เออเรียกอะไรวะมันเล่นอะไรของมันวะ
มันที่จุดตรงไหนอ่ะมันแล้วมันแบบมันตรงไหนคือช่วงตลก
ก็แกล้งแบบน่ารักน่ารักขำๆไงเอาติดล้อมาชนน่ะ
ผลไม้อะไรเสียงดัง
ผลไม้อะ
ตูม
ผลอะไรไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
มังง่วง
แม่งเล่นหมดละ
ว่าผลไม้นี่ตัดทิ้งเลยรู้เรื่องผลไม้พอแล้วพอแล้วก็จะรู้กันหมดแล้วล่ะ
อันนี้ลมเหนือเรือหามุกมา
ม้าอะไรเดี๋ยวก่อนนะคิดก่อน
โอ้โห
ต้นสดไง
แล้วม้ามันมาได้ยังไงวะม้าอะไรอยู่ นอกโลก
ฮะมะนาวต่างนุช
เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ม้า
มะนาวกลางพุธ
ไม่ใช่ มันรู้ดูค้างข่าวมันเขียนในนอกโลก
มะนาวบกุด
ม้านางฝอย
อันนั้นบนฟ้าป้าม้านางฝอยอ่ะ
เห็ดอะไรลอยอยู่บนน้
เห็ดปั๊ม
เห็ด
ไม่อยากจะเห็ดปี ปั๊ม
ำหินอะไรอยู่บนฟ้า
หิน หินอะไรวะ ยอม
หินพระอำ
เครียดเลยแต่ละพวก
บาปแบบไม่มีที่จะกัด
หนูอะไรตกตึก10 ชั้นแล้วไม่ตาย
หนูอดทน
ผิด
หนูตัวเมื่อกี้
ผิด
หนู
หนูไม่รู้
ผิด
หนูไม่ได้ตก
ผิดเฉลย
หนูหลอกเล่น
ผิด
หนูแกล้ง
ผิด
หนูไม่รู้
เกือบถูกละเกือบถูกละอีกนิดเกือบถูกละแต่เพื่อนยิงกันหน้าบานนะอีกนิดนึง
หนูอ่ำ
ผิด
หนูปุ๊ก
ผิด ยอมยังยอมยัง
หนูอยากโดนอุ้ม
ผิด
หนูแฮมสเตอร์
ผิด
หนูบ้าน
ผิด
หนูนา
ผิด
หนูมิเตอร์
ผิด
หนูคลองเตย
ผิด
หนูรัดหรือเปล่า
ผิด
หนู
หนู หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม หนู
หนูเป็นอมตะ
หนูเธอทำ
ผิด
ได้ด้วยเหรอ
ผิด
ขอแดงขอแดง
เดี๋ยวยัง
อ๋อยังอ๋อยังอ๋อ
มาเสียบทำไงนะ
หนู
ยอมยัง ยังไม่ยอมใช่ไหม ผิด
หนู
หนูลงลิฟต์
ผิด
ไม่ยอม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 
ยอมเฮ้ออ๋อยังไม่ยอมใช่ไหมโอเค
หนูเป็นซูเปอร์แมน
ผิด
หนูเป็นแบทแมน
ผิด
หนูเป็นไอรอนแมน
ผิด
หนูเป็นเดอะฮัก
ผิด
หนูเป็นโลกิ
ผิด
หนูเป็นทอ
ผิด ผิด ผิด
หนูเป็น
ผิด ผิด
หรือก็ไม่ได้เฉลยวันนี้
เอาดิเขาก็ไม่เฉลยอ่ะ
เออว่าก็ข้ามคำถามไป
เออเฉลยโอ้เฉลย
อ่ะ
หนูอะไรตกตึก10 ชั้นแล้วไม่ตาย หนูทำได้
โอ้
โอ้หิวข้าวว่ะสักเอ้ยตัดมุกก่อน
เงียบจนน่าใจหาย
ตอบตั้งนาน
เออ หนูซุปเปอร์
มาอะไรคิดออกละมา
อ่ะ
ฮะมาอะไรคิดออกละ
เดี๋ยวก่อน
อะไรวะ
มาง่วง
เอาเร็วๆที่คิดออกแล้วแต่ไม่ถาม
เรียบเรียงคำถามอยู่
ถ้ามีคนเรียงอยู่หน้าผา อยู่
คนที่สาม
คนที่เก้าคนที่เก้าคนที่เก้า
เรียงอยู่หน้าผา200 คนคนที่เท่าไหร่เป็นคนอีสาน
คนที่101
คนที่101
ผิดคนที่หนึ่ง
ทำไมเหรอ
ก็คนที่หนึ่งมาจากสกลนคร
นึกว่าบอกคนที่สองก็ได้ คนที่สองมาจากอุดรธานีอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
จากขอนแก่นเหรอ
ไม่ได้
ม้าอะไรใครเจอก็ต้องเงียบ เป็นไงคำถาม
มาอะไรเคยเจอก็ต้องเงียบ มาหรือ
ไม่รู้
ผิด
มากันไว้เรา เอ้าซามาเลเตมา
อืม
ผิด
ยัง
มึงงึกมึงงึก
ผิด
มาแล้ว
ผิด
มามะ
ผิด ม้าอะไรใครเจอก็ต้องเงียบ
มากึบ
ผิด
มางึก
ผิด
มางิก
ผิด
มาเงก
ผิด
ม้าบอก
ผิด
ม้าโกด
ผิด
มารักทำไมตอนนี้
ผิด
มาเสือก
ผิด
มาตอบ
มันได้เป็นอะไรกัน
ผิด แต่ว่า
มาแถว200
ผิด คืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูด
อ้าวถูกเฉย
ใช่เหรอถูกเฉยเหรอ
ถูก
ฮะอะไร
โอ้อาตี๋ขี้โกงอ่ะโอ้
มาต้องพูด
รู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ ไทยถูก
เบาดังขนนกที่ร่วงโรย
ไทยถูกเฉย
นี่ได้ถูกเฉย
อ่ะต่ออารมณ์เหนือมาคำถามมาอีก
ม้าอะไร
ไม่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอ๋ไปบุกปะ
ฮะ
บุกปะ
ไม่เอาโอ้ไปบุกไม่ได้โอ้โดนลากเข้าบ้านแน่นอน
กลัวหรือเปล่า
กลัว
กลัวดิหรือไม่โดนเหมือนอ้วดิสักเอ้ยตายหรือเด้งกลับมาอ้วตายอ้วไม่ได้เด้งกลับไง
ทำไมถึงไม่เด้งกลับอ่ะ
ก็มันชุบแล้วเกิดตัวเล่นยิงอย่างนั้นแล้วพี่ตูน
ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำ
มันทั้งหมู่บ้านอ่ะ
พากูไปหามันนี่
<laughs> พี่ตรงไปเลยพี่ตรงไปยาวๆตึกสีเขียวด้านขวามือพี่แวะเข้าเลย
ไปด้วยกันเนี่ย
โอ้ยไม่กลับมาดิพี่ เอาแล้วผมถามอีกไปหมดแล้ว
เจ๊บวยเอาดิ ช่วงนี้
เดี๋ยวคิดแป๊บนึง
ช่วงนี้แบบไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนเมื่อคืนเหรอ top form เหรอ
ใครเป็นคนเผาอยุธยา
ใคร
ป้าสีป้าสี
ผิด
ใครไง
ผิด
ประชาชนคนตายใครผิดประชาชน
ผิด
พม่า
ผิด
ลาว
ยอมยังยอม
ยัง
มาครับ
ว่าเอง
ผิด
ใครเป็นคนเผาอะไรนะ
ตอบเรื่อยๆไม่ต้องยอม
ไฟ
ผิด